เอาละครับถึงช่วงเวลา Cooking Show นะครับวันนี้พิเศษไปกว่าปกติเราทำไอศครีมซึ่งเป็นของโปรดของหลายๆคนนะครับคุณปุ้ยรู้ไหมว่าที่สถาบันชี้ช่องรวยเนี่ยผมสอนวิชาอะไรบ้าง
ค่ะ โอ้โหพี่เหน่งหนูว่าพี่เหน่งสอนทุกวิชาแน่นอนค่ะ
โอ้ไม่ละครับสอนไม่ทัน
พูดง่ายๆว่าสามารถเสียบเสียบเสียบได้หมดเลยอะ
สอนครับไม่ได้เสียบ
เอาเหรอคะ
<laughs> ผมสอนไอศครีม
แล้ว
homemade ด้วยบางครั้ง
จริงเหรอคะ
ใช่แล้ว
โอ้ยพี่เหน่งรู้ไหมว่าน้องอยากเรียนไอศครีมมากเลย
ชอบทานไอติมไหมฮะ
สุดๆทานได้เป็นกะละมังกะละมังเลยนะคะวันวันหนึ่งอะ
อ๋อ เป็นแฟนพันธุ์แท้ไอศครีมเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
ไอศครีม homemade เนี่ยเราใช้เครื่องเล็กๆทำแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราได้ผู้เชี่ยวชาญทำไอศครีมพื้นบ้านเป็นไอศครีมกะทิแบบอุตสาหกรรม
ค่ะ อื ม
และที่สำคัญอาจารย์ท่านนี้นะครับ
ค่ะ
ท่านคิดค้นเครื่องปั่นไอศครีมแบบใช้คอมเพรสเซอร์แบบคนไทยผลิตขึ้นมาด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยหรือเปล่าแต่ผมดูแล้วเนี่ยสุดยอดมากเครื่องฝรั่งที่ import มานี่สู้ไม่ได้เลย
โอ้โหตายละ
และราคาก็ย่อมเยาวด้วยพบกับอาจารย์เลยดีกว่านะครับพบกับอาจารย์มนตรีนะครับกตานุกูลสวัสดีครับ
ค่ะดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
โอ้โหต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับผม
หนูอยากทานไอติมฟรีอะค่ะเพราะเป็นคนกินจุ
อ๋อพูดดีเอาใจ
<laughs>
<laughs> อาจารย์ทำยากไหมไอศครีมเนี่ยค่ะ
ไม่ยากเลยเราต้องมี
<laughs> ต้องถามว่ายากไหม
รู้กระบวนการแล้วก็มีวัตถุดิบแล้วก็ไม่ยากอะไรเลย
ครับ
อ๋อ
ตั้งแต่เรามีอุปกรณ์ในครัวเรือนก็สามารถทำได้
อืม อ๋อ
พอเข้าสู่อุตสาหกรรมก็มีเครื่องไม้เครื่องมือมีถังไอติมใบเดียวก็ทำได้แล้วทำไอติมขายจนเลี้ยงลูกส่งจบมหาลัยได้เลย
ครับ
โอ้โ
อ๋อ
นะครับ
หนี่
ครับ
ถังนี้ก็สามารถทำ
ถังนี้ทำได้แต่นี่ถังนี้ถังใบเดียวถังเตนเลสใบเนี้ย
ขายอุตสาหกรรมได้เลย
ครับ
ค่ะ
สามารถทั้งผลิตและขายใน
อันนี้
ฮะ
หนึ่งใบ
อ๋
ก็ทำได้แล้ว
ครับผลิตยังไงครับถังนั้น
อ
พอเราผสม mix ทุกอย่างแล้วนะครับเราอาจจะผสมในถังนั้นเลยก็ได้
ค่ะ
ครับ
หรือเรามีผสมต่างหากแล้วไปใส่แล้วก็เติมน้ำแข็งเติมเกลือหมุนถังไป
ค่ะ อืม หมุนฟุบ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 
ใช้มือทำก็ได้เหรอครับ
ใช้มือหมุนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใช้ไม้พายขูดไอ้น้ำแข็งที่เกาะ
อ๋อ ครับ
การถ่ายเทความเย็นจากน้ำแข็งเกลือเข้ามาเพราะน้ำแข็ง
อืม
อ๋อ
เกลือเนี่ยมัน0 องศาน้ำแข็ง0 องศา
ครับ
เมื่อเจอเกลือผสมแล้วมันจะได้ลบถึง -18 องศา
มันติดลบเลยนะครับแสดงว่าไอศกรีมกะทิสมัยก่อนเนี่ยนอกจากใช้เครื่องมีมอเตอร์มีสายพานแล้วใช้มือหมุนอย่างนี้
ทุกวันนี้ยังมีทำขายอยู่
มือหมุนใช่
ยังมีเหรอครับ
ยังมีครับ
เวลาไปออกงานก็เห็นอยู่
โอ้โหต้องกล้ามแข็งแรงนะ
ยังมี
อาจารย์เกลือนี่เขาใช้เกลือแกงหรือเป็นเกลือเม็ดใหญ่อะคะ
เกลือเม็ดใหญ่
เม็ดใหญ่ๆใช่ไหมคะ
ครับ
ครับเกลือเม็ดใหญ่แล้วก็เขาจะใช้เกลือค่อนข้างดำนิดนึงเป็นเกลือท้องนาเพราะว่ามันไม่มาเกี่ยวกับอาหารการกินคือมัน
อ๋อ
อืม
อยู่รอบนอกเพื่อรักษาความเย็น
ค่ะ
ไปงั้น
อืม
ครับ
มันไม่มาเกี่ยวกับการผสมอาหาร
ไม่จำเป็นต้องสะอาด
ครับ
ไม่ต้องจำเป็นต้องสะอาดมากนั่กเอาที่ต้นทุนต่ำหน่อย
ใช
อืม
น้ำแข็งก็น้ำแข็งปกติ
น้ำแข็งโม่หยาบหรือทุบจะดีกว่า
โอ้ยอื
ครับ
มโอ้โห
ถ้าเป็นน้ำแข็งโม่ละเอียดจะความเย็นไม่ดี
ฮะ
อย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
ใช่ไหมคะโอ้โหอาจารย์มีความรู้เรื่องไอ
ครับ
หรือที่ไม่มีจริงๆเลยใช้น้ำแข็งหลอดก็จะได้
ศครีมมาก ค่ะ
ครับ
อ๋อน้ำแข็งหลอดก็ได้
แต่น้ำแข็งหลอดต้องไปคุยกับโรงงานว่าเรามาทำอุตสาหกรรมตรงนี้เขาจะมีน้ำแข็งหลอดส่วนที่มันตกหล่นหรือเลอะหรือราคาเขาจะตั้งไม่สูงเ
ครับ เศษเศษ ฮะ ฮะ
อืม
พื่อให้ผู้ประกอบการไอติมสามารถทำงานได้
ต้องหลอดเล็กด้วยใช่ไหมฮะถึงจะบอกหลอดใหญ่ก็ได้เหมือนกัน
ไม่จำเป็น ได้
ต้องป่นๆหน่อยใช่ไหม
ครับคือมันมีแหลกมีอะไรที่เขาเหลือมาหรืออะไรแล้วแต่กระบวนการผลิตเขาจะมีให้กับโรงไอติมที่ว่าเราสัมผัสมาจะรู้
ครับ อืม ครับ ครับอันนั้นคือเครื่องแบบไอศกรีมแบบใช้เกลือและน้ำแข็งทำไม่ต้องเสียบปลั๊กว่างั้นเถอะ
ใช้เกลือและน้ำแข็ง ไม่ต้อง
ฮะก็แบบนี้ก็เหมือนกันแต่นี่ใช้ในบ้านอันเล็กๆนะฮะ
อ่าฮะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับทำทานเองในบ้าน แล้วก็อาจารย์ก็คิดค้นเครื่องทำไอศกรีมแบบที่มีคอมเพรสเซอร์แบบตู้เย็น
อืม
ครับ
ซึ่งถ้าซื้อของฝรั่งเนี่ยหลักต้องมีหลัก200,000ใช่ไหมฮะถ้า
อืม
ใช่ครับประสิทธิภาพ
ผลิตแบบอุตสาหกรรม
เพราะว่าไอติมเครื่องที่เราผลิตมานี่มันเทียบเท่ากับเครื่องที่ไอติมฝรั่งเรียกปั่นเจลาโต้แต่ของเราปั่นไอติมกะทิไอติมนมไอติมผลไม้ไอติมทั่วไปได้หมด
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
จนกระทั่งปั่นเป็นเจลาโต้คือเป็นเนื้อแข็งเนื้อครีม
ก็ได้ด้วย
อืมอืมอืมอมอ๋
ก็ได้ด้วย
ครับ
อโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
อ๋อ ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของอาจารย์มนตรี
ครับผม
ครับ ลดราคาพิเศษให้นักเรียนไหมครับ
ก็มีพิเศษให้กว่า
ต้องโทรมาคุยกันใช่ไหมต้องโทรมาคุยกัน
คนทั่วไปมี
อ่า
ฮะ
ครับมี
โอ้โห
อ๋อ
เยี่ยมเลยอะค่ะ
ฮะทีนี้มาถึงเรื่องส่วนผสมบ้าง
ค่ะ
เวลาคนจะทำไอศครีมเนี่ยก็จะชอบรสนั้นรสนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่ารสดั้งเดิมของไทยนี่ก็คือไอศครีมกะทิ
กะทิสด
อืม
อาจารย์อธิบายนิดหนึ่งว่าฮะสูตรของอาจารย์มีอะไรพิเศษยังไงครับ
ไอติมกะทิสดนี่บางคนก็เรียกไอติมน้ำไอติมทราย
ไอติมน้ำไอติมทราย
มันกินแล้วหวานเย็นชื่นใจ
ค่ะ
อืม
มันจะไม่มีอะไรเสแสร้งเลย
อ่า
ครับ
จะมีการคั้นกะทิมาจากที่เราหามะพร้าว
ฮะ
อืม
ที่ใหม่สด
ครับ
มะพร้าวแก่ที่ไม่มีหน่องอกคือ
อันนี้ ครับ
จะออกขาวกว่านี้อีกนิดก็ได้แต่ไม่ใช่กลาดำปีนะครับถ้าผิว
ครับ ไม่แก่เกินไป
ถ้าผิวดำมันจะไม่หอม
ครับ
อันนี้นี่คือมะพร้าวกะทิเหรอคะอาจารย์
ไม่หอมหวาน ไม่ใช่มะพร้าวที่มาคั้นกะทิมะพร้าว
มะพร้าวธรรมดาที่มาคั้นกะทิ
อ๋อนี่คือมะพร้าวทั่วไ
ทั่วไป
ครับ
ป
แต่กะทิที่ได้มามันจะหอมหวาน
อ๋
อืม
ยิ่งถ้าเราได้มะพร้าวน้ำหอมที่แก่จัดที่แบบเขาไม่ได้สอยมาใช้
อ ค่ะ
อืม
แล้วมันมีแก่จัดคาต้นเขาเอามานะหรือ
อ๋อยิ่งอร่อย ฮะ
สุดยอดของไอ
อ๋
ครับ
ติมเลย โอ้
อ
ครับ
มันหอมบอกไม่ถูกเลยกลับบ้านไม่ถูกอ่ะกินไอติมแล้ว
ฮะ
เหรอคะคือแก่
วันไหนอาจารย์ทำบอกนะครับฮะ
อ่าแก่คาต้นเลยดี
ถามอาจารย์นิดนึง
<laughs> อ่า
เลยอืม
ผมเข้าใจว่า กะทิ
ค่ะ
มะพร้าวที่มาทำกะทิเนี่ยสำหรับทำไอศครีมเนี่ยเป็นมะพร้าวขูดขาวแบบทำขนมไทยไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นต้องมีเปลือกอย่างนี้อยู่หน่อยๆ
เปลือกแบบนี้เพราะความมันอยู่ใกล้ผิวเนี่ย
ฮะ ความมันอยู่ใกล้ผิว
อืม
แต่ว่าเวลาคั้นเราจะไม่ใช้เครื่องปั่นที่ในท้องตลาดเขาเรียกหัวจรวด
ครับ ครับ
หัวจรวดมันจะบี้เอาเปลือกตรงนี้ออกมาด้วย
เราใช้อะไรฮะกระต่ายเหรอฮะ
เครื่องคั้นแบบไฮดรอลิก
อ
หรือว่า
ืม
อ๋อ
ขยำมือ
อ๋อ
อืม
ขยำมือหรือใช้ถุงผ้าบิดอะ
ครับ
สุดยอดกว่าเครื่องคั้นอีก
อ๋อเป็นเคล็ด
อ๋อนี่เป็นเคล็ดลับนะ
แต่ว่าที่สำคัญน้ำที่มาใช้ต้องเป็นน้ำกรองน้ำต้มสุก
อ๋อทำไมอะคะ
ฮะ
ต้องเป็นน้ำกรองค่ะ
เพราะว่าน้ำ ถ้าเกิดน้ำมีกลิ่นคลอรีนน้ำ
อ๋อ
ไม่ดีจะมีปัญหาต่อการผลิตมีกลิ่นคลอรีนนิดเดียวเราอยากคิดว่าใช้ได้นะพอไปทำเป็นไอติมแล้วมันจะแรงมากเลย
อ๋อมันจะแรงใช่ไหม
แล้วก็ต้องทิ้งทั้งหมดเลย
ทวีคูณ ทิ้งทั้งหมดเลยเพราะงั้นเรากลั่นกรองได้ทีแรกดีกว่า
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
โดยน้ำที่เราจะใช้ต้องได้ก่อน
ครับมะพร้าวต้องดี
ค่ะ
น้ำต้องดีแล้วก็มีอะไรฮะน้ำตาลทราย
เอาต้องดีน้ำต้องดี น้ำตาลทรายก็เอาขาวทั่วไปไม่ต้องขาวจั๊วะเพราะว่า
ค่ะ
ก็ต้องจัวนะฮะ
ขาวทั่วไป
ฮะ
นะครับ
แล้วก็มีเกลือป่นด้วย
มีเกลือป่น
ครับ
มีใบเตยหอมเขาว่าแม่
ใบเตยหอม
น่าใบเตยหอม
เตยหนามคมเนี่ยใบเตยต้องมีหนามนะจ๊ะ
อืม
เห็นไหม
ถ้าไม่มีหนามไม่ดีใช่ไหมฮะไม่เหมาะ
อันนี้ไงใช่
เตยหอมมีหนามนะ
อ๋
แม่ <laughs> เตยหนาม
อ๋อนี่คือใบเตยต้องมี
อ ครับ
แล้วบี้ดูหอมนะครับ
หนามนะคะ นี่
ลองยียีดูได้ใช่ไหมฮะ
ครับจะหอม
อ๋ออืม
ครับ
มันหอม
ตัวนี้เอามากระตุกความหอมของน้ำมะพร้าว
อ้าวโห
หืมศัพท์ของอาจารย์นะครับ
อาจารย์แบบใช้คำ
กระตุกความหอมของมะพร้าว
ใช่
ครับ
ด้วยใบเตย
เอามากระตุกแบบว่า
ครับ
ใบเตย
กระ
เพราะว่าน้ำ
หอม
นะ
มะพร้าวเนี่ยพอเรามาเฉาะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเอาน้ำเทใส่ ในหม้อนะครับ
อ๋อ
อ๋อเนี่ย
พอเราเห็นน้ำตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันหอมหวานอยู่แล้วแต่มันยังไม่เต็มที่แต่เมื่อเราเอาใบเตยเนี่ยนะใส่ลงไป
ค่ะ
ครับ
นะครับหั่น สั้นๆใส่ลงไปเปิดแก๊ส
ครับในหม้อนี้คือ
อืม
น้ำมะพร้าวน้ำหอมนะครับเปิดไฟนะครับอาจารย์
น้ำมะพร้าว ครับผม
ใช้ไฟปานกลางไหมครับ
ก็กลางๆครับ
กลางๆนะครับในหม้อนี้มีน้ำมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็ใบเตยที่อาจารย์ใส่ไป
น้ำมะพร้าว ใบเตยครับ
มันจะมีเศษเปลือกมะพร้าวนิดหน่อยไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีกรองขั้นสุดท้าย
อ๋อเรามีกรองฮะ
อืมแล้วข้างหน้านี่แบบหนูชอบมากเลยค่ะอาจารย์
ฮะ อ๋ออะไรบ้าง มีของโปรดนั่นเลย
เขาเรียกว่าแบบอะไรคะอาจารย์ท็อปปิ้งเหรอคะ
ครับเป็นท็อปปิ้งหรือเป็นเครื่องเคียง
ครับ
อ
ไอติมไทยๆของ
อ๋
ื
เรานะครับ
ม
อเครื่องเคียงไอติมนะครับ
basic พื้นฐานที่เรากินกันมาแต่ไหนแต่ไรก็มีถั่วลิสง
ค่ะ
ครับ
ไอติมไทยๆนี่กินไอติมโบราณเนี่ยนะเอาถั่วลิสงโรยก็อร่อยแล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่พอคนปัจจุบัน
ครับ
เขาชอบนมเนยขึ้นมาก็เอานมสด
หนูเลย
นมข้นจืด
เหยาะไปหน่อยนึงบางคนเหยาะนิดนึงก็อร่อยของเขาแต่
ใส่ใส่นมเยอะๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
บางคนเหยาะเยอะๆเลย
เยอะท่วมเลยอ่ะ
ครับ
เยอะๆคนละลายหน่อยก็ชอบแบบนั้น
<laughs> ค่ะ
นะครับดังนั้นแล้วก็ไปใส่ลูกชิดบ้างหรือข้าวเหนียวมูน
เนี่ย ข้าวเหนียว
หอมๆ
ครับ
ข้าวเหนียวมูนผมจะชอบมูนใส่ข้าวเหนียวดำหน่อยหรือใส่มะพร้าวอ่อนหรือ
อ
ครับ
ข้าวเหนียวใบเตืยที่
ฮะ
ม
จะทำอยู่บ่อยๆมันก็จะสร้างสีสันให้อร่อย
ครับ
ใช
และดูดี
่
แล้วเดี๋ยวนี้มีซอสช็อกโกแลตเนี่ยทำยังไงครับ
ซอสช็อกโกแลตก็ไม่ยากอะไร
ครับทำยังไงเอ่ย
ก็มีน้ำตาลไอซิ่งมีผงโกโก้มีพวก
ผงโกโก้อ๋อ
น้ำมันที่เกี่ยวข้องมาใช้ก็
ซึ่งเราทำเองก็ได้ใช่ไหมครับ
ทำเองได้
ครับ
เนอะเด็กๆชอบนะคะเขาบอกว่าท็อปปิ้งเยอะเครื่องเคียงเยอะมากเลย
ครับ ฮะ
เขาก็เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งเนาะ
ปกติผมจะมีเครื่องเกือบ10 อย่าง
ค่ะ
อืม
แต่วันนี้จะจัดมาไม่มากเพราะเราบอกว่า
ครับ
จะสื่อแค่ไอติมไทย
อ๋อ
ก็เลยว่าเอาแค่สไตล์ดั้งเดิมเลยก็กินแค่ถั่วลิสงนมสดแค่เนี้ย
ครับ
โอ้โหอาจารย์หนูอยากจะทำไอติมบ้างจังเลยอะบางทีแบบมีงานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบว่าทำขายงานต่างๆอะทำยังไงอะอาจารย์
อ่า ใช้ยี่ห้ออะไรเอ่ย
คะ
จะใช้ยี่ห้อ
จะใช้แบรนด์ว่าอะไร
ก็ต้องใช้ยี่ห้ออาจารย์สิคะ
อะไร
อ๋อ
อ๋อแต่ถ้าหนูทำเองอะติดยี่ห้อตัวเองได้ไหมเอาหน้าตัวเองอะ
ได้
ติดบังป้ายอาจารย์เลย
<laughs>
ได้เลยได้เลยเห็นหน้าเขาก็เชื่อแล้ว
ฮะ
เ
ว่าอร่อย
ฮะ
ออใช่ไหมคะอาจารย์จะ
ต้องการชิมผ่านอยู่แล้ว
ทำยังไงอะคะอาจารย์ทำอย่างนั้นอะ
ไม่ยากการปั่นน้ำเป็นตัว
เออ
ปั่นน้ำเป็นตัวนะฮะ
เออ
ฮะ
ไอติมก็คือปั้นน้ำเป็นตัวนะ
ฮะ ครับ
ปั่นน้ำเป็นตัวปั้นน้
เออนี่ปั่นน้ำเป็นตัวได้
เราก็ต้องมีอุปกรณ์
ำใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวได้ดูว่าอาจารย์ทำยังไงใช่ไหมครับ
ถ้าเรารู้เบสิกพื้นฐานหรือรู้กระบวนการทำแล้วไม่ยาก
ครับ
อื
ฮะ
มค่ะ
แล้วการจะหาเงินหารายได้วันหนึ่ง500วันละพันสองพันให้นิดเดียวเลยพอรู้
จริง
อ๋อง่ายกว่าอาชีพอื่นนะครับ
กระบวนการผลิตแล้ว
ใช
ครับ
ฮะ
่ เนาะ
อาจารย์ครับกว่าอาจารย์จะมีความรู้มาเปิดเป็นแฟรนไชส์แล้วก็มาสอนคนอื่นเนี่ยอาจารย์
อ่า
ศึกษายังไงครับ
อาชีพนี้อาชีพจากพ่อสู่ลูก
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ก็คือคุณพ่อ
ถ้าเท้าความจากคุณพ่อก็คือเขาบอกว่า เขาก็เป็นลูกพ่อชาวนาและลูกพ่อค้าน้ำชากาแฟที่ขายหน้าสถานีรถไฟ
ครับ ครับ
ทีนี้พอไปบวชเรียนก็เห็นว่า
อื
อาชีพอะไรที่ทุกกลุ่มกลทาน
ม
อืม
แล้วก็ไม่ต้องคิดทุกวัน
ครับ
ค่ะ
อย่างแม่ค้าข้าวแกงหรืออาชีพอื่นๆของคนไทยคิดทุกวัน
ต้องคิดเมน
คิดทุกวัน
ทุกูวันแล้วว่าวัตถุดิบก็หาไม่ได้ซ้ำกัน
อืม
แต่ตรงนี้ดูแล้วแบบอาชีพแบบคนจีนเนี่ยมันสะดวกแล้วง่ายแล้วก็เลี้ยงลูกโตได้ดีแน่เขาบอกเงี้ย <laughs> เขาไม่ยึด
ครับ อืมอืม
อืม
ติดกลุ่มคนทานแล้วก็มันมีงานเทศกาลมีอะไรรองรับ
ครับ ครับ
แล้วมีโอกาสเป็นเถ้าแก่ได้
ครับ
ในเวลาอันใกล้
แล้วอาจารย์ทำไอติมกะทิแบบตักเลยหรือว่าทำเป็นแท่งก่อนหรือยังไงฮะ
สมัยก่อนเราเริ่มตั้งแต่นับหนึ่งเลยนะแค่นำน้ำหวานมัดถุง
ครับ น้ำหวานมาถุงแบบใส่ช่อง
แล้ว
freezer นะฮะ
ไม่มีการหมักน้ำแข็งหมักเกลือ
อ๋อ
อ่า
แล้วพอเรารู้ว่ามีงานวัดปั๊บนี่นะ พ่อก็จะทำน้ำหวานมัดถุง
ครับ
มีวิธีมัดที่ตึงด้วยนะผมก็สอน
ค่ะ
อืม
สอดแทรกในเวลา
ครับ
อ่าอ่าอ่า
สอน วิธีมัดถุงยังไงให้ตึงแล้วเร็ว
ครับ ครับ
มันมีวิธีซึ่งทั่วไปในท้องตลาดที่ผมเห็นอยู่ทุกวันนี้ไม่มีวิธีนี้
อืมวันหลังก็จะได้ดูกันฮะ
มีวิธี มัดถุงที่ตึงแล้วเร็วเราก็ทำน้ำหวานมัดถุงหรือถั่วเขียวหรืออะไรแล้วแต่ต้มปั๊บเราดองน้ำแข็งดองเกลือรีบไปวัดไปถึงปั๊บไอติมตัวดูดตัวนั้นแข็งพอดีเลย
ครับ ฮะ อืม
ค่ะ
ฮะ
ก็ได้ขายได้เงินกลับบ้านแล้ว
เราเรียกว่าไอติมใช่ไหมครับ
ตัวน้ำ หวานเย็นหรือตัวดูดพวกเนี้ย
น้ำแข็งเออหวานเย็น
อ๋อหวานเย็นหรือตัวดูด
พอจากหวานเย็นตรงนั้นน้ำหวานแช่แข็งตรงนั้นมันจะมีไอ้นี่อีกมีตุ๊กตาพอพัฒนาขึ้นมา
ฮะ ครับ อืมอืมเด็ก อ๋อใช่ใช่ตุ๊กตานี่เคยทานตอนเด็กๆอ่า
มันจะมีตุ๊กตามีหัวจุกหยอดหรือจะมีบีบลนืเทียนหรืออะไร
อ ม
ครับ
ก็ว่าไปนะครับเป็นรูปข้าวโพดรูปสัตว์รูปอะไรต่างๆเยอะ
อ๋อ
โอ้โหเขาเรียกว่าประวัตินี่คือ
แยะ นะครับ
ครับ
จากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกเลยแล้ว
ครับ
แล้วทีนี้มันก็เดินทางมาอีกอาชีพอะตรงนี้มันก็มาถึงไอติมตักไอ
อาจารย์ อ่า
ครับ
ค่ะ
ติมตักสมัยก่อนจะนิยมไอติมตักเสียบไม้เพราะว่าสมัยนั้นยังไม่มี
ค่ะ
อืม
ภาชนะที่จะเป็นกลวยเป็นขนมปัง
อ๋อ
มากินไอติม
อืม
ตักเป็นก้อนแล้วเสียบไม้เหรอฮะ
ตัดเป็นก้อนแล้วเสียบไม้ไอติมนมตัก
อ๋อตัด อ๋อไอติมตัดแล้วทำไมอาจารย์ถึงคิดค้นเครื่องทำไอติมแบบมีคอมเพรสเซอร์ขึ้นมาฮะ
อืม
ก็จากอุปสรรคในการปั่นและต้นทุนสูง
อืม
มีทั้งต้องน้ำแข็งต้องสั่งลงน้ำแข็งทุกวันใช้เกลือ
แล้วเครื่องตัวนั้นน่ะตั้งแต่จำความได้ทุกวันนี้ยังไม่มีใครเปลี่ยนแปลงเลยเครื่องที่ผลิตในระดับอุตสาหกรรม
ครับ
ในอำเภอในจังหวัดในประเทศไทยตรงเนี้ย
ครับ
ค่ะ
ยังเป็นเครื่องที่เป็นเหล็กหล่อเป็นเหล็กที่ขึ้นสนิม
อืม ครับ
แล้วก็ยังไม่มีใครเปลี่ยนแปลงเลย
อื
ฮะ
ครับ
ม
แต่อาจารย์ก็ต้องมีความรู้เรื่องห้องเย็นเรื่องคอมเพรสเซอร์ด้วยใช่ไหมฮะ
ก็ไปหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ
อ๋อไปเรียนเพิ่มเติม
แล้วสนใจลูกพักรักจำด้วยหาความรู้เพิ่มเติม
ครับ ครับตอนนี้ขายไปกี่เครื่องแล้วครับ
อ๋อ
นิดนึง
ก็หลายเครื่องนะ
หลายเครื่องแล้วใช่ไหมครับ
ก็ทุกกลุ่มคนตั้งแต่โรงงานไอศครีม
ฮะ
ที่เขารู้แล้วเขามาจ้างเราแต่ถ้าหรือลูกศิษย์แต่ส่วนใหญ่จะเป็นโรงงานที่กล้าซื้อเพราะเครื่องที่มีขนาดใหญ่ราคาสูงจะเป็นโรงงานที่เป็นโรงไอติมอยู่แล้วที่มาซื้อเรา
ครับ อืม
ค่ะ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ล่าสุดนี้โรงไอติมอยู่แล้วเหมือนกันแต่เครื่องของเขามีปัญหา
ค่ะ
ไม่มีใครแก้เขาได้มาในกรุงเทพ3 ครั้งก็แก้ไม่ได้มาให้มนตรีแก้
ซื้อเครื่องใหม่ของอาจารย์ดีกว่า
นี
ไม่ใช่มาให้ผมแก้
่ ให้แก้
แล้วก็พอ
ซ่อมให้
ให้
แก้ดีเขาประทับใจเขาก็สั่งเครื่องเราอีก
โอ้โหนี่
อ๋อครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากทำไอศครีมนะครับสำนักพิมพ์ People Media Book กำลังออก cookbook ของอาจารย์มนตรีเหมือนกันนะครับติดตามได้จากแผงหนังสือนะฮะแล้วก็ในเบรกหน้าเราจะมาดูวิธีการทำไอศครีมของอาจารย์มนตรีอย่างละเอียดนะครับดูแล้วอยากกระพริบตาเลยนะครับเพราะอาชีพนี้สามารถเอาไปทำเป็นอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้อย่างที่อาจารย์ย้ำตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่
แล้วต่อไปจะมีไอติมหลอดไอติมแท่งที่ผมกำลังผลิตเครื่องอยู่แล้วต่อไปสอนที่พีเพิ่มเดียก็จะมีไอติมแท่งสำเร็จรูปไอติมไม้แดงเคยกินไหม
ฮะ อ๋อ ครับ
เคยเคยค่ะ
ไม้แดงไม้เขียว
ค่ะ
ครับ
หนึ่งแท่งได้ฟรีหนึ่งอันไม้เขียวได้ฟรีสอง
เออค่ะ
ครับ
สมัยก่อนอุ้ยตายแล้วย้อนกลับไปแบบว่าสมัยเยาว์วัยนะคะ
ก็จะย้อนกลับมาอีกครั้ง
ท่านผู้ชมคะ
<laughs>
ครับ
นี่แค่เริ่มต้นสนุกมากแค่ไหนนะคะช่วงต่อไปสนุกยิ่งกว่านี้ค่ะพักสักครู่เดียวค่ะ
ครับ พักสักครู่ครับ